อันดับแรกก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมสายจั่วด้วยนะ วันนี้พี่ก็มีเจ้าหวีดป้างนะครับน้องๆ หรือหวีดโป้งนั่นเองนะฮะโอ้ดูนี่สิ วันนี้พี่จะทำการจุดประทัดหวีดโป้งขึ้นไปในอะไรล่ะบนฟ้านะฮะ โดยพี่จะทำการจิ้มมันลงไปในขี้ตมนะน้องๆ แล้วก็สิทำการจุดขึ้นไปบนฟ้านะ โอเค พี่ขอตั้งกล้องจักหน่อยก่อนนะ ดูนั่นสิมันก็จะมีลำธารน้อยๆนะเป็นแอ่งนะครับผม วันนี้วันหยุดไอ้กสิมาทำคลิปให้น้องๆได้เบิ่งกันซูมือซูเวนนะครับผมเห็นนั่นไหมครับ วันนี้เราจะทำการเลียงเจ้าประทัดหวีดโป้งเพื่อทำการจุดให้มันมุ่งไปข้างหน้านะ จะดูว่าวันนี้มันสิรุนแรงแค่ไหนนะ วันนี้พี่ก็มากับหลานชายอีกแล้วตามเช่นเคยนะฮะเวลาพี่มาทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยพี่จะมาทำสัก10 หรือ 15 วิดีโอเลยนะน้องๆวันหนึ่งนะฮะเพื่อเอาไปตัดลงทุกวันนั่นแหละเพื่อให้น้องๆได้รับชมกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้อ้ายด้วยนะ หากน้องๆท่านใดมีความคิดมี IQ ที่ดีนะครับผมว่าอยากให้พี่ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะไปทำให้ เพราะว่าช่วงนี้อ้ายปึกมากเลยนะ ช่วงนี้สมองอื้อสมองตันหัวไม่โป่งเลยนะ ช่วงนี้ IQ หมดแล้วนะไอ้พวกแนวประทัดเนี่ยพี่ว่าพี่จุดจนแบบพี่ปวดหัวหมดแล้ว โอเค หลังจากที่เราได้ทำการเรียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็สีออกมาประมาณนี้นะจะมีหวีดโป้งประเภทหนึ่งที่ว่าติดกันอยู่4อันอยู่ประมาณตรงกลางนะครับน้องๆโอเค พี่ขอตั้งกล้องมุมนี้นะเดี๋ยวพี่ก็จะให้หลานชายพี่เข้าไปจุดนะครับน้องๆหากพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับผม โอ้ดูนะสิครับผมเริ่มแล้วนะ โว้ไปแล้วนะลูกแรก โอ้ขอดูลูกที่2ครับ โอ้โหไปแล้วครับ โอ้โหแตกอยู่กับที่ครับน้องๆดูนั่นสิ ว้าว โอ้ พี่เป็นตากล้องนะให้หลานพี่จุดนะน้องๆโอ้มันด้านครับผม โอเคโอเคเอาไปเรื่อยๆ โอ้ดูนะครับ <laughs> เอ้ยมันกระโปกกระเป๊ะมากเลยนะน้องๆหวีดปั้งนี่ พี่ว่าจะไปหาพวกตะไลมาจุดเล่นอยู่นะน้องๆน้องๆคิดว่ายังไงครับผม โอเค เนื่องจากนี่ขอดูลูกนี้นะครับ โว้ โอเค เดี๋ยวมันจะมีหวีดปั้งอีกอันนึงเดี๋ยวพี่จะขอจุดแล้วก็สิเอาไว้ในขี้ตมแล้วน้องๆขอดูว่ามันสิรุนแรงแค่ไหนนะอันนี้ก็คือเศษซากของมันนะ โอเคเดี๋ยวรอบนี้พี่จะจุดลงไปในขี้ตมแล้วน้องๆดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห มันมี3นัดนะ โอ้ถอยเลยครับผม โว้ โอ้ยมันกระดอนมาข้างบนครับน้องๆ <laughs> ต้องแหลนหนีนะไม่งั้นมันสิฟ่งใส่ตัวเองนะ โอเค เดี๋ยวพี่พาไปดูเศษซากของมัน โอ้โหดูควันมันยังอยู่ในรูอยู่เลยครับโอ้ดูนี่สิโอ้เป็นรูเลยนะ <laughs> หวีดบ้างนะครับผมไม่มีอะไรทำนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะฮะ โอเคจบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย